ถ้าเป็นแม่ลูกถูก
วัวพื้นบ้านนะ
ไม่มี มันบ้านเรา
ทำไมถึงว่าถูก
มันไม่มีตลาดไปมันเจ้าของมันน้อยเหมือนว่าเราเคยขายอย่างนี้เนาะเวียดเขาชอบอย่างนี้เราก็หาแบบนี้ใส่เขา
อ่า อืม
การค้าแบบ ของขายดีของขายไม่ดีมันเหมือนตามเกรดมันแหละเออจริงครับ
อ่าผมชอบคำพูดนี้นะ
ครับ
ถ้าชาลี่ก็เป็นอีกเกรดหนึ่ง
นะครับ
บราหมันแดงก็อีกเกรดหนึ่งวัวพื้นบ้านก็อีกเกรดหนึ่งอ๋อ
เกรดหนึ่ง เกรดหนึ่งครับ มันมีเจ้าของของมันอยู่ครับเหมือนเจ้าของไหนเขาไม่ชอบมันก็ถูก
อ่า
เขาก็ไม่ค่อย ถามซื้อถ้า
ครับ
ตัวไหนแพงๆหน่อยถ้าเขาชอบเนี่ย ถึงเราซื้อแพงเขาก็ถามบ่อย
นี่นะ
จริง
ไอ้เหี้ย
ไอ้จริงมัน
<laughs> มันอยู่ที่เจ้าของใช่ไหมมันมีเจ้าของของเขานะอ๋อ
เออ เออ วัวขุนเนี่ยเดือนแรกกินอ่ะเหมือนเททิ้งบางคนเนี่ย
ทำไม
มันยังไม่ขึ้นมันไม่อ้วนนะ
เดือนแรกนะ
เดือนแรกมันเททิ้งเออมันเททิ้งเลย
เหมือนเททิ้งเลยนะ เอาง่ายๆคือกินไปไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรมันถึงไม่
เออบางคน
อ๋อ
เลี้ยงไปถอดไปว่าขายทิ้งว่าเลี้ยงทำไมไม่อ้วนเออมันเททิ้งจริง
<laughs> เดือนแรกนะครับ
เข้า อืม
ให้กินยังไงมันก็ยังไม่
มันเพิ่งปรับตัวมันอ่ะมันเดือนแรกเหมือนกินปรับ
อ๋อ
แล้วจากเดือนที่สอง
ถึงจะเห็นผล
เห็นผล
อ๋อแสดงว่าเดือนแรกถ้าคุณเลี้ยงวัวขุนนะ
อ่า
อย่าเพิ่งใจออก <laughs> อย่าเพิ่งบอกว่า
เออ
มันไม่อ้วนใช่ไหม
เออเหมือนกินทิ้ง
แต่ว่ามันกินอยู่
กินอยู่ครับมันยังปรับมันอยู่ปรับกระเพาะปรับอะไรมันไป
อ๋อ
กระเพาะ
เรียกว่าวัวซากเนาะ
ครับเอาเขาคุณ
ผมถามนิดหนึ่งนะตลาดนัดวัวควายที่วัวที่มันพอที่จะขายหรือสายพันธุ์ที่แนะนำอยากให้เลี้ยงสายพันธุ์ไหน
แนะนำสายเนื้อไม่ต้องคิดมากเลี้ยงไปไม่ต้องคิดมาก จะสวยไม่สวยก็ขายได้เหมือนเดิมครับ
ทุกวันนี้มีคนเขาซื้อไหมไอ้วัวพ่อนั่นพ่อนี่มีไหม
มันไม่มีแล้วครับเดี๋ยวนี้ตีแต่ซากอย่างเดียวก็คือซากกับเนื้อ
ซากกับเนื้อนะ
เอออย่างเดียวครับ
ลูกพ่อดังๆลูกละ 1,500ไม่มีแล้วนะ
ไม่ไม่ ไม่ครับ
เลิกคุยกันแล้วใช่ไหม
เลิกแล้ว
เป็นกระแสไหมตอนนั้นคิดว่า
นะ
เป็นกระแสไหมพ่อพันธุ์ดังๆพ่อพันธุ์อะไรเงี้ย
โอ้เป็นกระแสแต่ก่อนก็จับวัวสวยขายเหมือนกันแหละพอได้อยู่ แต่พลิกไปพลิกมาก็ตามที่ว่าแหละ เหมือนว่าช่วงนี้มัน ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วเนาะเออ
ครับผม ทุกวันนี้ก็อย่าเล่นวัวซากวัวเนื้อนะตีสองอย่างเลยนะ
ครับ สั่งสองอย่างแค่นี้ครับ
ไม่ต้องว่าพ่อนั่นพ่อนี่ไม่ต้องแล้วนะ
ไม่ครับ
แล้วนิยมตัวผู้หรือตัวเมียครับ
ผมถนัดตัวเมียครับเคยขุน มันพอไปได้เลยครับ
เฮ้ยปกติเขาวิ่งซื้อแต่ตัวผู้นะ
ครับ
แล้วทำไมถึงมาชอบถนัดตัวเมียครับพี่
เห็นพวกเขาขุนเอาไปขายก็ลองทำตามเขาดูก็มันพอได้ไปหน่อยครับ
ตัวเมียนะ
ครับ มันก็
แล้ว
จะเหลือ บางตัวก็1,000 2,000บางตัวก็มากกว่านั้น
อ๋อ บางตัวพันสองพัน
อ่า
สำหรับผมนะถือว่าน้อยนะ
ครับ อ่า
2 เดือน <laughs> พันสองพันถือว่าน้อยนะ
เหมือนกับว่าเป็นตังเก็บแหละแต่อย่างน้อยก็ดีกว่าที่เขา
อืม
เลี้ยงเอาลูกแหละ
ทำไมถึงว่า
เลี้ยงเอาลูก3 ปีน่าจะได้ขายอยู่ในท้อง9 เดือนออกมาอีกปีกว่า จะได้ขาย
อ่า
บางตัวก็3 ปีน่าจะได้ขายอันนี้2-3
อ่า
เดือนรู้ผลว่าเราจะได้ขาดทุนหรือกำไรอืม
อืมแต่อย่างน้อยผมว่าคงไม่ขาดทุนเนาะ
ครับ
ครับผมมันก็ได้อยู่ถึงจะน้อยก็1,100แล้วกันนะ
อ่าครับ
อ่า อันดับแรกถ้ามาผมนี่ฉีดยาอะไรครับ
แนะนำ เป็นไดสเต็ป
ไดสเต็ปคือยาอะไรครับพวกนี้
ครับ ยาปฏิชีวนะ
อ๋อ
ยาแก้อักเสบฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อนะต้อง
กับบำรุง
บำรุงนะ
ก่อนครับ
แล้วต้องฉีดยาถ่ายพยาธิไหม
ฉีดครับรอให้มันปรับสภาพก่อนอีก2 อาทิตย์
2 อาทิตย์
ครับถึงจะฉีด
ให้ปรับสภาพก่อนทำไมต้องให้มันปรับสภาพก่อนครับ
เหมือนเรามาเนี่ยมันไม่มีแรงปรับสภาพมันเราก็รอให้มันฟื้นก่อนค่อยฉีด
อ๋อแสดงว่าเมื่อก่อนมันใช้ชีวิตลำบากมากอ๋อ
เออ มันอยู่ครับไหนจะอยู่ที่ตลาดอีกไม่ได้นอนไม่ได้อะไรก็มันเมื่อย
อ๋อ
มันปรับยาไม่ได้เหมือนว่า แรงยังไม่มีนะ
ถ้า ครับผมถ้ามาจัดยาชุดใหญ่นี่ล้มแน่นอน
อาจบางตัวก็มีบางตัวก็ ถ้าตัวไหนแข็งแรงหน่อยก็ฉีดได้เลยครับ
ครับผมอย่างนั้นก็2 อาทิตย์เนาะ
ครับ
คอยฉีดยาเนาะ ไอ้ที่เราไปเจอที่เราซื้อตามหมู่บ้านนะวัวที่ผอมๆนี่หนึ่งเป็นที่คอกไหมหรือว่าที่อาหารการกินที่เราที่เจอนะ
มันอยู่ที่ความดูแลของเราด้วยแหละ
อ๋อ
ดูแลไม่ดีบางตัวก็กินไปก็ไม่อ้วนไม่เคย ฉีดยาถ่ายพยาธิบำรุงมัน
อ๋อ
อืม
แสดงว่าการที่มียาบำรุงยาถ่ายพยาธิยาปฏิชีวนะนี่ช่วยได้จริงๆ
ช่วยได้ครับ
เมื่อก่อนไม่มีนะชาวบ้านเราเลี้ยงไม่มีนะ
ไม่มี
อันนี้คือน้ำนะ
ครับ
ทำไมใช้พลาสล้อยางแบบนี้ครับ
มันง่ายต่อการให้น้ำครับเปิดให้เลยมันก็
อืม
โผล่หัวมากินนะ
ครับผม
อ่า
เคยเอาพวกที่วัวขุนเนี่ยเอามาผูกข้างนอกบ้างไหม
เคยมีครับหัวกว่าจากขุนบางตัวก็เอาไปกินหญ้าไปอะไรให้มันฟื้นก่อนค่อยเข้าขุนบางตัวมันผอมเลยไง
อ๋อ ครับผม
กินเลยก็ไม่ได้กินเลยมันก็ท้องเสียมันปรับยังไม่ได้ไงครับ
อืม มีหน้าล่ะเขาถึงบอกว่าถ้ามันอยู่ที่วัวเลยเนาะบางตัวกินเก่งบางตัวกินไม่เก่งเนาะ
อืมครับ ครับมันอยู่ที่ตัวมันด้วยบางตัวตัวไหน เข้าไม่กินบางตัวก็ยอมขาดเอาไปขายเออจริงครับ
<laughs> มันมีตัวไม่กินด้วยเหรอ
มีครับ
เป็นเพราะอะไรครับ
บางตัวมันไม่เคยกินเลยมาถึง2 อาทิตย์3 อาทิตย์ไม่กินเลยนะมันกินแต่หญ้า
อ่า หัวอาหารไม่กินเลยนะ
ครับ
ครับผม เห็นเขาบอกว่าตัวแดงๆนี่ถ้าได้ซื้อขายนี่ต้องบวก1,100เลยใช่ไหมสีแดงนี่จริงไหมครับ
สีแดง ตามจริงมันไม่ค่อยดีเท่าวัวเล่หรอกวัวเล่จะมีราคา
เยอะกว่าอ๋อ
ดีกว่า มันขายง่ายเจ้าของเยอะเหมือนว่าวัวนี้เจ้าของเยอะเจ้าของน้อย ถ้าเป็นวัวบ้านเราวัวไทยถ้าเป็นแม่ลูกถูก
อืม วัวพื้นบ้านนะ
ไม่มี มันบ้านเรา
ทำไมถึงว่าถูก
วัว มันไม่มีตลาดไปมันเจ้าของมันน้อยเหมือนว่าเราเคยขายอย่างนี้เนาะเวียดเขาชอบอย่างนี้เราก็หาแบบนี้ใส่เขา
อ่า อืม
การค้าแบบ ของขายดีของขายไม่ดีมันเหมือนตามเกรดมันแหละเออจริงครับ
อ่าผมชอบคำพูดนี้นะ
ครับ
ถ้าชาเล่ก็เป็นอีกเกรดหนึ่ง
นะครับ
บราหมันแดงก็อีกเกรดหนึ่งวัวพื้นบ้านก็อีกเกรดหนึ่งอ๋อ
เกรดหนึ่ง เกรดหนึ่งครับ มันมีเจ้าของของมันอยู่ครับเหมือนเจ้าของไหนเขาไม่ชอบมันก็ถูก
อ่า
เขาก็ไม่ค่อย ถามซื้อถ้า
ครับ
ตัวไหนแพงๆหน่อยถ้าเขาชอบเนี่ย ถึงเราซื้อแพงเขาก็ถามบ่อย
นี่นะ
จริง
ไอ้เหี้ย
ไอ้จริงมัน
<laughs> มันอยู่ที่เจ้าของใช่ไหมมันมีเจ้าของของเขานะอ๋อ
เออ เออ
แสดงว่าถ้าเกิดว่ามันอยู่ที่สายตาของคนซื้อขายเหมือนกันนะ
ครับผม
ครับผมไอ้ตัวใหญ่ๆเงี้ยผมเดานะถ้าผมเป็นนายฮ้อยนะ ถ้าผมซื้อไอ้ตัวนี้นะ
ครับ
ผมก็ตีประมาณ14,000 15,000นะ
ครับ
ถึงไม่ราคานี้สายตาผมหรือว่าต้องถูกกว่านี้
นี่12,000
12,000นะ
10,500
อันนี้15,000
12,000
อันนี้คือซื้อมาจากตลาดเลยนะ
ซื้อตลาดครับซื้อตลาดเข้าคน
อ๋อแล้วไม่ได้ซื้อตามหมู่บ้านเราบอก
ซื้อแล้วแต่เขาบาง เขาโทรมาบอกอย่างนั้นเข้าไปอยู่ครับ
อืมแต่ผมเชื่อว่าสำหรับนายฮ้อยแบบเราไม่ค่อยอยากไปซื้อตามหมู่บ้านนะ
ครับมัน
สงสารใช่ไหม
ครับครับ บางครั้งเขาก็ไม่รู้ว่าราคาไปได้ไม่ไปได้อืมครับ
อ๋อเออคำพูดนี้ดีนะ
จริงครับ เหมือนว่าถ้าเขาแบบไปถามซื้ออย่างนั้นแบบว่าให้เขาไปลองดูตลาดก่อนมัน
อ่า มันจริงไหมอ่าครับผมเออคลิปนี้ก็เป็นกระบอกเสียงแทนนายฮ้อยนะว่าบางทีเนี่ยนายฮ้อยเขาไม่อยากซื้อหรอกนะ
ไปได้จริงไหมอืมครับ อืม
เขาซื้อที่ตลาดสบายใจกว่า
สบายใจครับมันรู้กันแล้วว่าไอ้ตัวตรงนี้ไปได้หรือไปไม่ได้เออต่อกันได้
<laughs> อ่า อ่าอ๋อ
ครับ
แต่ชาวบ้านเราที่ไม่เคยไปเขาจะบอกว่ามันถูกจังเลย
เออถูกจังเลย
แต่ก็จริงๆเนาะในฮ้อยเขาก็คงไม่ได้ใจไม้ไส้ระกำอะไรขนาดนั้นหรอกเนาะ
ครับ ถ้าวัวมันขึ้นเขาก็ซื้อตามราคามันอ่ะเออจริงครับ
อ่า แต่ว่าช่วงนี้คือถ้าซากนี่ถูกมาก
ถูก
ถ้าเนื้อนี่ได้
พอไปได้ครับ
ครับผมแล้ววงวา
พอมีเจ้าของ
แล้ววัววากิวอะไรพอมีไหมวัวดำๆเนี่ย
มีพอมีราคาครับ เขาไปขุนพรีเมียมกันครับเข้าเกรดอย่างนั้นเขามันมี
อืมครับผม
เหมือนสมาชิกเขาแหละ
อ๋อครับผม แต่ชาวบ้านเรานะถ้าเป็นไปได้จากนี้ไปเลี้ยงชาเล่ดีกว่าเนาะ
ครับ ไม่ต้องคิดมาก ขายเนื้อ ขายง่ายๆ
พอได้จริงๆนะ
เออครับ
ครับผมผู้ชมครับวันนี้ก็ถือเป็นเรื่องราวที่ดีนะบางปกติในห้อยนี่เขาจะไม่ค่อยบอกกันนะ <laughs> มีคนโกงไหมที่ไปเจอ
มันก็อยู่ที่สายตาเราแล้วมันไม่มีหรอกคนโกงครับเออมันอยู่ที่เราพอใจซื้อหรือไม่ซื้อมันอยู่ที่ตัวเราด้วย
อ่า
มองครับ
อืม อ่านขาดหรือไม่ขาดนะ
ครับ
ครับผม วัวแก่ๆเหมาะกับการซื้อไหม
ไม่เหมาะนะครับ
อายุสักกี่ปีถึงจะซื้อ
4 ปีถ้าเป็นตัวเมีย4 ปี
4 ปีนะ
เคยได้ลูกอย่างนั้นมันจะขยายกระเพาะ วัวถ้าเข้าขุน
อ่า
เคยได้ลูกมาลูกหนึ่งลูกสองอย่างนี้
ทำไมต้องได้ลูกครับ
เหมือนวัวเคยได้ลูกมันจะขยายมันจะใหญ่
อ๋อ คือถ้า
ถ้าวัวเป็นวัวแม่สาว กล้ามเนื้อมันจะไม่ออก
อืม
มันจะรัดอยู่ขนาดนั้นเลย
อ๋อแสดงว่าถ้าเกิดว่ายิ่งมีลูกเยอะเท่าไหร่ไอ้พวกหนังอะไรมันก็จะขยายใหญ่ขึ้น พอเรามาขุนมันก็จะใหญ่ขึ้นนะอ๋อโอ้เป็นความรู้ใหม่เลยนะผู้ชมครับ
ครับ
ให้กินอะไรบ้างครับเช้านี่
เช้า ก็ให้อาหารอย่างละใหม่ๆก็อย่างละ5 โลก่อน
ตัวละ5 โล
5 โล
อ๋อ
ตามปรับตามตัวมันนะครับถ้ามันกินเริ่มเยอะเราก็เพิ่มให้มัน
ครับผม ไม่ต้องเสียดาย
ไม่ต้องเสียดาย
ถ้ามันยิ่งกินเยอะยิ่งดี
บางคนไม่เคยขุนใหม่ๆว่า กินไปว่าหมด1,000 กว่าบาทแล้วทำไมไม่อ้วนโอ้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับมันต้องเรียนรู้มันด้วยครับ
อ๋อ
กินหมดเท่าตัวที่มันแหละเราซื้อมาขนาดไหนเกือบถึงมันแหละหมื่นกว่า ราคาค่าอาหารแพงด้วยครับ
อ๋อเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าผมซื้อตัวนี้มา10,000ค่าอาหารก็ต้อง10,000แน่นอน
7,000 6,000 7,000 เนี่ย
อ๋อ ถึงแน่นอนนะ
ถึงครับ
อืม กว่ามันจะเต็มนะ
ครับ
อันนี้2 เดือนแน่นอนใช่ไหมครับนี่
ครับ
เดี๋ยวอีก2 เดือนผมจะมาดูนะ
ครับ
<laughs> ว่ามันจะอ้วนขนาดไหนนะอ๋อ แล้วไล่ยุงยังไงครับที่นี่
ฮะ
ไล่ยุงครับ
เหมือนว่ามันโล่งมันจะมีลมเข้ามามันไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
อ่า อ๋อ
ลมก็
คือเอาง่ายๆเนาะ มันไม่มีอะไรมาปิดกั้นเนาะ
ครับ
โล่งๆนะ
คอกมันก็ไม่แฉะด้วยมัน
อ่า แสดงว่าเมื่อก่อนนี่คอกเล็กแฉะนะ
แฉะ
ส่งผลเสียยังไงบ้างไอ้คอกเล็กแฉะๆเนี่ย
แฉะมันจะอับเหมือนยุงมันชอบอยู่อะ
อืม แต่ถ้าโล่งๆนี้สบายเลยเนาะ
ครับ
ครับผม15ตัวนี้นะถ้าไปครั้งหนึ่ง2 เดือนเนี่ย พอติดไม้ติดมือพอเป็นไปได้ไหม ถึงหมื่นไหมกำไร
ถ้าถึงหมื่นไหมมันก็ต้องถ้าคิดบวกมันก็ต้องเหลือกว่านั้นอยู่
อืมมันถึงจะอยู่ได้นะ
ครับ
ครับผม ปกติแล้วชาวบ้านเราก็จะไม่ได้คิดกันอย่างนี้เนาะชาวบ้านเราถ้าผมเขาก็ขายทิ้ง
เหมือนเรา
อืม
เหมือนว่าเป็นพ่อค้า เหมือนว่าช่วงนี้ เศรษฐกิจมันเป็นอย่างนี้แล้วก็ต้องปรับไปตามมัน
อืมครับผม ผมว่าถ้าเกิดว่าไม่ต้องเลี้ยงเอาลูกก็ได้เนาะ
ครับ
เลี้ยงแบบว่า ขุนแบบนี้นะ
บางอย่างว่าล่ะ ชาวบ้านเรามันไม่มีต้นทุนแบบเราไม่รู้จัก เหมือนว่าช่วงนี้เป็นยังไงยังไงเนาะเศรษฐกิจเนี่ย
อ๋อครับผม
ถ้ามันอ้วนมันขายง่ายถ้าชาวบ้านเลี้ยงให้มันอ้วนก็พอแล้ว
อืม ครับผมแต่ส่วนมากก็จะไม่อ้วนกันเนาะ
ครับ
ครับผมแอบเห็นว่า เอาขี้ออกทุกวันเลยไหมครับนี่
ไม่ครับ ถ้ามันเยอะค่อยออก
อ๋อ
ทีเดียวดันทีเดียว
ครับผม มีไหมซื้อวัวซากไปแล้วเอาไปขายตลาดเป็นวัวแม่พันธุ์มีไหม
มีครับแล้วแต่เหมือนว่าเจ้าของมันมาถ้าชาวบ้านเขามาซื้อก็เป็นเอาไปทำแม่พันธุ์ก็ได้ครับ
อ่า
ได้หมดครับ
อ๋อ แม่พันธุ์กับขายเป็นวัวเนื้ออันไหนราคาดีกว่ากันครับ
มัน
อยู่หรือว่าอยู่ที่ราคาที่เรากำหนดอยู่แล้วอ๋อครับ
ครับอยู่ที่ราคาเรากำหนดเราพอใจซื้อขายกันครับ
อืม แล้วที่ตลาดเขามีชั่งกิโลไหม
มีครับ
กิโลละเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวนี้ถูกครับ วัวมันถูก วัวมันออกไม่ค่อยได้ครับถ้าเป็นวัวแก่ขายง่ายวัวอ้วนแก่ จริงวัวใหญ่ขายง่าย
อ่า
อืม
กิโลละ
5-6 ปี
กิโลละเท่าไหร่
ถ้าเป็นชาโลเล่ก็ วัวแก่วัวใหญ่ซากใหญ่700-800ก็70 บาท
กิโลละ70 บาทนะ
ถ้าเป็นบรามันถูก60 กว่าบาท
โอ้มันต้อง10 บาทเลยนะ แต่อีสานเรานี่ก็มีแต่บราหมันเลยนะ
ครับ
ไม่ค่อยมีคนเลี้ยงชาเล่กันนะ
นอกจาก เมืองสุรินทร์แล้ว <laughs> น่าจะเยอะหน่อย
<laughs> ครับผมแต่ตอนนี้หายากนะชาเล่ไม่รู้เขาเป็นอะไรกัน
ครับ แล้วแต่เขาพิมพ์นิยมกันครับ
อ๋อ
เขตตามเขตตามหมู่บ้านพิมพ์นิยมแบบไหนครับ
ไอแถวบ้านเราก็จะแดงๆไว้ก่อนนะ
ครับครับ
แต่ในตัวจังหวัดสุรินทร์เนี่ยมีแต่ชาโลเล่เลยนะ
ครับผม
แล้วราคาก็ห่างกันตั้งกิโลละ10 บาทเลยนะอืม มันอยู่ที่คนเชียร์ด้วยแหละผมว่านะอยู่ที่คนไปผสมพันธุ์ให้ด้วยแหละ
วัวขุนเนี่ยเดือนแรกกินอ่ะเหมือนเททิ้งบางคนเนี่ย
ทำไม
มันยังไม่ขึ้นมันไม่อ้วนนะ
เดือนแรกนะ
เดือนแรกมันเททิ้ง
เหมือนเททิ้งเลยนะ
มันเททิ้งเลย
เอาง่ายๆคือกินไปไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรมันถึงไม่
เออบางคนน่ะ
อ๋อ
เลี้ยงไปถอดไปว่าเอาไปขายทิ้งว่าเลี้ยงทำไมไม่อ้วนเออมันเททิ้งจริง
<laughs> เดือนแรกนะครับ
เข้า อืม
ให้กินยังไงมันก็ยังไม่
มันเพิ่งปรับตัวมันอ่ะมันเดือนแรกเหมือนกินปรับ
อ๋อ
จากเดือนที่สอง
ถึงจะเห็นผล
เห็นผล
อ๋อแสดงว่าเดือนแรกถ้าคุณเลี้ยงวัวขุนนะ
อ่า
อย่าเพิ่งใจออก <laughs> อย่าเพิ่งบอกว่า
เออ
มันไม่อ้วนใช่ไหม
เออเหมือนกินทิ้งอะ
แต่ว่ามันกินอยู่
กินอยู่ครับมันยังปรับมันอยู่ปรับกระเพาะปรับอะไรมันไป
อ๋อ เพราะ
แล้วพอมันเข้าเดือนที่สองเนี่ย เข้าเดือนที่สองเนี่ยมันกินเนี่ยเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างอ้วนนะ
อ๋อครับผมอันนี้ก็คือเดือนแรกก็จะเป็นอย่างนี้ก่อน
ครับ ครับ
ไอ้ที่เขาบอกว่าตูดแหลมๆตูดอะไรอย่างนี้คือเดี๋ยวสักหน่อยเดี๋ยวมันจะปรับของมันใช่ไหม
ครับ
อืม ต้องกลมดิกเลยใช่ไหม
มันก็ให้มันอ้วนพอแบบพอไปได้มันก็ไปขายได้ง่าย
อ่าไม่ต้องถึงกับอ้วนมาก
นะครับ
ให้มัน เอาง่ายๆคืออย่าเห็นกระดูกนะ
อ้วนอ้วนอยู่ครับ
อ่า ครับผมให้เนื้อคุมกระดูกเนาะ เขาบอกว่าถ้าเห็นไอ้สามเหลี่ยมภูเขานี่เขาบอกผมนะชื่อว่าสามเหลี่ยมภูเขานะ
ครับ
ไอ้แหลมๆตรงตูดตรงกกหางแล้วก็อีกฝั่งเนี้ยน่ะ
ครับ
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยโอ้ ยาก
ยาก
<laughs> ยากจริงๆไหม สำหรับเรานะ
เหมือน สำหรับผมมันไม่ค่อยยากถ้าคนไม่ซีเรียสเลี้ยงค่อยประคบประหงมมันนะเดือนที่สองแหละ
อ๋อ
ถ้ามันเร่งมันก็ไม่นั่นหรอกมันต้องปรับมันทีละนิดทีละหน่อย
ครับผม อืม
ไม่ใช่ว่ามันจะกินปั๊บอ้วนเลยมันไม่มีหรอกครับ
อย่าใจร้อนแล้วกันเนาะครับ
<laughs> ครับเดือนแรกมันเททิ้ง <laughs> ว่าอะไร
<laughs> เทเยอะเลยนะเป็นหมื่นเหมือนกันนะผมว่านะถ้าขนาดนี้นะ แต่ก็แปลกนะมีแต่ตัวเมียเลยนะ ตัวผู้ไม่ชอบหรือว่ายังไงหรือไม่เคย
เหมือนเราไม่เคยไม่ชอบเราถนัดอย่างนี้แล้วก็คุ้นแบบนี้
เส้นทางของเรานะ
ครับผม
ไม่ทับคนอื่นเลยนะ
ครับ
คนอื่นเขาชอบตัวผู้นะ
ครับแล้วแต่เขาชอบสไตล์เขาครับ
อัน <laughs> อ๋อ ไม่ค่อยเจอนะครับผู้ชมครับขุนวัวตัวเมียนะส่วนมากนี่จะวิ่งกันแต่ตัวผู้
ครับ
วัวหนุ่มๆนะ